สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันพุธที่ 22 เมษายน 2563 พบกับคุณพิชยุทธ์และดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
ใช่ครับผมมาติดตามหลากหลายประเด็นเศรษฐกิจที่น่าสนใจกันนะครับ เมื่อคืนนี้อเมริกาคุณแพน
ค่ะ
ลงเยอะมากนะครับ 600 กว่าจุดด้วยกันนะครับจริง
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วต้องบอกว่าแม้ทางด้านของรัฐบาลเนี่ยจะมีการผ่านร่างกฎหมายที่จะเอาให้เงินช่วยเหลือนะ ทั้งภาคธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็โรงพยาบาลเม็ดเงินก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
4.8 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่าตลาดกังวลเรื่องราคาน้ำมันมากกว่าเพราะลงเยอะจริง
ลงเยอะจริงๆ เพราะว่าเมื่อวานนี้ยังเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าของน้ำมันดิบเนี่ยนะคะ
ๆครับ
ทั้งพฤษภาแล้วก็มิถุนาคือพฤษภาก่อนหน้าที่คุณแชร์รายงานไปเนี่ยติดลบไปถึง
ครับ
37 เหรียญ มันก็ rebound กลับคืนมานะคะ บวกมาได้สักประมาณ 10 เหรียญ แต่มิถุนาเนี่ยมันถูกฉุดลงมาเหลือแค่
ใช่
11 เหรียญเหมือนกัน
11 เหรียญคือที่เมื่อวานปิดไปนะครับ
อ๋อ
ในขณะที่เช้าวันนี้ได้เห็นการ
ค่ะ
rebound ก็จริง แต่ว่า rebound มาแค่แบบเวลาเด้งทำไมเด้งน้อยจังเนาะ ลงทีลง 8-9 เหรียญนะ แต่เวลาบวกเนี่ยบวกขึ้นมาเหรียญ2เหรียญตอนนี้อยู่สัก 12 เหรียญกว่าๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นประเด็นที่หลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าห่วงแล้วก็ห่วงหุ้นกลุ่มน้ำมันด้วย
ใช่ค่ะ
นี่เป็นนิวโลในรอบ 21 ปีของราคาน้ำมันเลย
ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าธุรกิจ shale oil ของสหรัฐอเมริกานั้นเสี่ยงต่อภาวะล้มละลาย หรือว่าล้มคลืนลงมานะคะ ดังนั้นความวิตกกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นในโซนเอเชียปรับลดลงเช่นเดียวกันค่ะ และในเช้าวันนี้นะคะ ทางด้านของ Moody's เองนั้นมีการปรับลด Outlook เครดิตของไทย ถึงแม้ว่าจะคงอยู่นะคะ อยู่ที่ BAA1 นะคะ แต่ว่า Outlook เครดิตเนี่ยลดลงจาก Positive เหลือเพียงแค่ Stable บรรยากาศการลงทุนทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกันนะคะกับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราค่ะ
สวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ตลาดอีกแล้วนะครับ <laughs> น้ำ
พอ
ค่ะ
วิกฤตยัง
มันทำเรื่องอีกแล้วครับพี่นิพนธ์
ไม่จบน้ำมันเนี่ยผมวิเคราะห์ไว้วันที่3 มีนาเนี่ย
ครับ
เป็น YouTube ว่าจะลงมา10 เหรียญนะ
โอ้โห
ค่ะ
ก็ถูกกระหน่ำเลย <laughs> ว่าจะลงมาได้ไงนะ
ครับแต่ว่าราคานี้มันต่ำกว่าต้นทุนในการผลิตเขาแล้วไม่ใช่เหรอครับพี่
คือ
ค่ะ
นิพนธ์
ก็ มีได้ประเทศเดียวคือซาอุฮะ
ครับ
ซาอุต้นทุน1 เหรียญนะ
อ๋อ
คือเขาไม่มีต้นทุนแล้วนะ
อือฮึ
แต่ประเด็นมันเกิดขึ้นว่า มันจะจบเมื่อไหร่ไง
ครับ
เพราะนั้นในสัญญาของ ที่ออกลงไปติดลบมันก็คงเป็นกลไกทางด้าน future ใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นกลไกทางด้าน future นะครับก็ force sell กันไปอะไรก็ว่าไปนะฮะ ส่วนเดือนมิถุนายนเนี่ยก็คงกังวลว่าไอ้น้ำมันที่เต็มแท้งอยู่เนี่ยแล้วถ้ามันไม่เปิดไม่หยุด shutdown ในอเมริกาใช่ไหม ไอ้น้ำมันเก่ามันก็บูดนะถูกไหมฮะ
ครับ
เอาซื้อไปแล้วก็เอาเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกันในพฤษภาอีกใช่ไหมฮะเพราะนั้นราคามันก็จะลงมาอีก
อืม
แล้วพูดถึงก็คือว่า แล้วมันจะจบเมื่อไหร่ก็ต้องถามโควิดเขาแหละใช่ไหม
อืมค่ะ
มันจะถามใครอันนี้เราไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้หรอกแต่เรารู้ว่าราคามันต่ำแล้วแถวๆนี้ต้นทุนการผลิตเนี่ย ไอ้ มันก็ต้องปิดแหล่งขุดเจาะหมดถูกไหมฮะ
ครับผม
ซึ่งมันก็ต้องปิดอยู่แล้วว่ามันจะเจาะทำไมอ่ะก็มันไม่ได้
ไม่
มันการขนส่งการใช้น้ำมันอะไรมันใช้น้อยมากนะ
ผลิตแล้วขาดทุนครับ ครับ
ครับมันก็ทบมาจริงๆแล้วบ้านเราก็ ต้องบอกว่ามันฝืนนะหุ้นน้ำมันบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ก็ฝืนอยู่นะ
ฝืนยืนอยู่สูงๆใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ตอนน้ำมันอยู่ที่ ใช่ใช่ใช่ มันฝืนอยู่ไงเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องถล่มลงไปอยู่ดีคือเรื่องของการลงของราคาน้ำมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่หุ้นกู้ที่ออกโดยบริษัทน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หนี้ของบริษัทน้ำมันนะฮะหนี้ของ
อืม
trader ที่อยู่เนี่ยมันจะกระทบไปถึงธนาคารหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามันไปถึงหุ้นกู้มันไปถึงตรงนั้นแล้วนะซึ่ง ในการวิเคราะห์ของพี่จะบอกตลอดว่ากลัวมากเลยการ run ของเพราะว่าหนี้มันท่วมโลกเนาะไหมฮะ
ค่ะ
หนี้เนี่ยมันตอนนี้หนี้ทั้งโลกนะไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะบ้านเราไม่เท่าไหร่นะ มันท่วมโลกบ้านเราจะปีเฉพาะหนี้ครัวเรือนนะฮะ แล้วถ้ามันเกิดการ default ขึ้นมานะครับ มันจะมีปัญหาลามไป คือที่เรากังวลที่สุดคืออย่าลามไปถึงธนาคารพาณิชย์แค่นั้นเอง
อืมค่ะ
นะครับบ้านเราก็ คงแบบแข็งแกร่งกว่าประเทศอื่นนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องถามโควิดว่าเขาจะจบเมื่อไหร่นะฮะ350,000 ล้านที่แจกคน14 ล้านคนเนี่ยอยู่ได้3 เดือนใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เหลืออีกแสนกว่าล้านนะฮะ ก็อยู่ได้อีกเดือนครึ่งนะฮะแล้วถ้าเขาลากไปนะฮะเป็นถึงปลายปีละโควิดเขาลากถึงปลายปีละ
ครับ
มันก็จะเกิดปัญหาสังคมตามมาถูกไหม
ครับ
ค่ะ
มันยาวไงนะฮะเพราะนั้นจะจบหรือไม่จบมันก็อยู่ที่ เราก็ต้องเลือกอยู่ของเราเนี่ยก็ได้เปรียบนะคือถ้าเรารู้จักอยู่นะฮะ เรามีระเบียบวินัยคือเราต้องอยู่กับมันแล้วล่ะเราคงมานั่งซุกอยู่กับบ้านไม่ได้หรอกแต่มันก็ต้องหา
ครับ
ค่ะ
วิธีนะฮะ ที่จะทำให้มัน balance นะฮะ นะครับ balance กันว่ามาทำงานออกมาทำงานบางส่วนอะไรเงี้ยนะครับอยู่บ้านสลับกัน แล้วก็เปลี่ยนระบบการ ทำงานนะฮะโดยใช้แอปพลิเคชันนะฮะอย่างพิธีกรที่ต้องมาที่นี่ก็อาจจะใช้ซูมแม้นั่งอยู่บ้านนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ออกอากาศได้แล้วก็จริงๆมันก็ผ่านไปทาง YouTube ไปทาง
อาครับผม
Facebook อยู่แล้วอะถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องมาที่สถานีก็ได้ไง
อา
ครับ
พฤติกรรมอาจจะต้องเปลี่ยนไป
เนี่ยมัน จะต้องเปลี่ยน
ค่ะ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอย่าง
ไปแต่ทุกอย่าง
เออ
ที่พี่นิพนธ์เคยบอก
มันก็อยู่นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ใช่ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่เพราะโลกมันเปลี่ยนแน่นอน
แล้ว
ครับผม
นะครับ
ตอนนี้นักลงทุนยังไงดีล่ะคะเนี่ย
พอร์ตยังอยู่ที่เดิมครับพอร์ตยังไม่ได้เปลี่ยนทำ
<laughs>
เหมือนเดิมเ
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
ราเองเนี่ยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากเล่นหุ้นจริงๆนะหุ้นโรงไฟฟ้า
ค่ะ
อือฮึ
อ๋อยังมีตัวหนึ่งที่เล่นได้
นะครับ อย่าคุณอย่าลืมว่า น้ำมันบ้านไฟฟ้ามันเรา80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
เป็นฟอสซิลนะ
ค่ะ
พลังงานฟอสซิลก็คือใช้แก๊สธรรมชาติใช้น้ำมันอะไรพวกนี้นะ
อือฮึ อือฮึครับผม
ซึ่งน้ำมันลงแก๊สมันก็ลงถูกไหมฮะ
ครับผม
เนี่ยเพราะฉะนั้นต้นทุนเขาถูกไงแล้วพอไปลดค่าไฟให้กับประชาชนใช่ไหม
ครับ
เขาก็ไม่โดนนะ
ครับ
เพราะเขาเป็นสัญญาระยะยาวกับคฟผ.ไง
อืม
ครับผม
นะฮะ
แต่ว่า
เพราะนั้นมันก็จะอยู่ได้ไง
ครับ
นะฮะ
แต่10 เหรียญ
แต่อยู่ได้แค่ไหนเนี่ยมันก็ขึ้นมาเราก็ต้องขายแหละเพราะสุดท้ายเนี่ยในกฎของตลาดหุ้นก็คือว่าถ้าภาพรวมมันลงแล้วทุกคนลงไม่มีใครรอด
ก็ต้องเก็งกำไรเป็นรอบเล็กๆไปนะคะ
ใช่
แต่
ต้องรอรอบใหญ่อย่างที่เรามองไว้ที่ 1,111 หรือว่า 1,000 เนี่ยมันต้องซื้อตอนนั้นครั้งเดียวเราต้องกลับไปย้อนดูนะ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
แล้วตอนนี้มันก็มีลักษณะคือต้องขายอย่างเดียวอะนะ
ครับ
อืม
แล้วเราต้องจำไว้ว่าขาลงเนี่ยนะมันเก็งกำไรไม่ได้
อือฮึ
ค่ะ
ครับผม
มันต้องเล่นเป็นรอบเท่านั้นแล้วก็ต้องเลือกหุ้นนะที่พื้นฐานดี
ครับ
นะครับก็จำอะไรไม่ได้ก็ GPSC ครับ BGRIM จำไว้สี่สามตัวเนี่ยนะ
อืมอือฮึครับ
จำที่ไหนแล้วก็กำไร 50-60% นะถ้าซื้อวันที่แพนิคนะครับ
ครับผม ครับผมแต่ว่าวันนี้ตัวปตทเองหรือปตทสผเองก็ถือว่าลงไม่ได้เยอะมากนะครับ
อ๋อ คืองี้มันเป็นหุ้นของชาติเนี่ย
อืม
มันเป็นหุ้นของชาติ
จังหวะในการเข้าไปซื้อนี่ยัง ไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือเขา manage ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือฝั่งรัฐเนี่ย
ครับ
นะฮะเขา manage อยู่นะฮะ ไม่ให้หุ้นพวกนี้นะฮะราคามันลงนะฮะ ซึ่งการจัดทำแบบนี้นะฮะก็ manage ตอน 1,600 1,700 1,600 1,700 นะ
ครับ
จนกองทุนเนี่ยก็ซื้อหุ้นไปเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ซื้อมา 500,000 ล้านแล้วนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมอีกฮะสุดท้ายเซ็ตลงไป700ก็ทำเหมือนเดิมอยู่แบบเนี้ยนะฮะ
อืม
โดยความเชื่อว่าการ manage แบบเนี้ย สุดท้ายแล้วจะแล้วมันจะชนะแล้วฝรั่งจะเข้ามาซื้อหุ้น ฝรั่งก็ขายทุกวัน
อือฮึ
นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ทราบว่าคือบ้านเราเนี่ยตอนนี้ก็คือมันไม่เหมือนปี 40 คือเรามีเงินเยอะไง แต่ประเด็นว่าเงินที่มีอยู่เนี่ยเราไม่เหมือนอเมริกานะเราพิมพ์
ค่ะ
QE ไม่ได้นะ เรามีอยู่จำกัดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาเงินมาใช้เงินทั้งประเทศเราต้องเข้าใจนะครับว่าเงินทั้งประเทศเนี่ยมันก็จะถูกกู้ยืมไปเอาไปใช้ซื้อนู่นซื้อนี่นะครับก็เรียกว่าลงใน asset นะฮะหรือลงทุนเนี่ย แต่มันต้องไปลงทุนในจุดที่มันจำเป็นหรือเปล่า
ค่ะพี่นิพนธ์คะแกว่งรอบนี้นะคะเหลือเวลาสั้นมากๆแกว่งรอบนี้ 1,100 กับณปัจจุบัน 1,246 จุด มีโอกาสแก็บมันประมาณสักเท่าไหร่คะ
ก็ลงไปที่เดิมนะโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วนะ
ครับ
อืม
1,000 อะไรเงี้ยนะครับไม่ถึงว่าในพฤศจิกาเนี่ยเราคิดว่าจะต่ำกว่าทำนิวโลนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ระหว่างนี้มันจะเป็นแบบนี้ฮะมันยังไม่ลงนะครับ
ครับผม
ยังอยู่ในกรอบประมาณนี้อยู่
คราวนี้ ถ้ามันจะลงเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วของเราแหละก็คือว่า
ค่ะ
คือถ้ามันจบนะ
ค่ะ
ครับ
จบไม่ถึงจบแล้วเราออกมาทำงานกันได้เนี่ยเราก็ยังค้าขายต่างประเทศไม่ได้นะ
อืม
อืม
อันเนี้ยมันก็จะไม่ลงเยอะถูกไหมฮะเพราะต้องถือว่าประเทศเราดีกว่าประเทศอื่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในทุกด้านเลย แต่ถ้ามันไม่จบอ่ะมันยืดเยื้อต่อไปมีรอบสองมี curve สองขึ้นมาเนี่ย มันเหลืออีกแสนกว่าล้านเองนะแล้วก็การที่จะไปออกพรกแจกเงินอีกนะมันก็เรื่องเป็นเรื่องใหญ่
อืมอืม
ค่ะ
นะครับ
ได้เลยค่ะพี่นิพนธ์คะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ พูดเครียดเหมือนกัน <laughs> รู้สึกปากสั่นเลย
<laughs> แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อของไทยเนี่ยนะคะอยู่ในระดับแค่หลักสิบนะคะแล้วก็มีลุ้นว่าน่าจะมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ได้
อืม ครับผม อืม ครับ
โอกาสของตลาดหุ้นไทยที่อาจจะฟื้นกลับคืนมากำลังซื้อภายในประเทศก็อาจจะดีขึ้นก็ได้
ใช่ครับแต่พี่นพลบอกก็เตือนแหละว่าถ้าเกิดว่ามีรอบ2เมื่อไหร่อันนี้เราวุ่นละเพราะว่าเงินจะไม่พอนะครับผู้แนะนำบอกคิดอะไรไม่ออกไปลงไฟฟ้า3ตัวใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
GPSC B-Grim แล้วก็กราฟครับ
ค่ะส่วนทางด้านของหุ้นแนะนำของรายการในเช้าวันนี้นะคะผ่าน3บริษัทหลักทรัพย์ค่ะกรุงศรีมองไปที่ EPG KTB มองที่ LH นะคะกสิกรไทยให้ไว้ที่ Advance ค่ะ
พักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในแวดวงการเงินธนาคารกันต่อครับ
ค่ะ
ต่อกันนะครับคุณผู้ชมครับที่ทางด้านของข่าวของบริษัทจดทะเบียนกันบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับผมล่าสุดครับทางด้านของไทยพาณิชย์เองนะครับมีการส่งแคมเปญ SCB Stand by You สู้ไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
มาดูกันนะครับโดยคุณอรรัตน์ชุติมิตรนะครับรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ Retail and Business Banking ธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่าท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ธนาคารได้ส่งแคมเปญ SCB Stand by You สู้ไปด้วยกันเพื่อสื่อถึงคำมั่นสัญญาที่ไทยพาณิชย์พร้อมจะยืนหยัดและสู้เคียงข้างไปกับลูกค้าทุกคนครับโดยเรามุ่งมั่นนะครับจะดูแลระบบแล้วก็พัฒนาช่องทางต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SCB Easy Mobile Banking ของธนาคารเพื่อให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างไม่ติดขัดและในแคมเปญนี้ครับยังได้ออกมาตรการเพิ่มเติมเพื่อดูแลลูกค้าใน 3 กลุ่มได้แก่1ครับคือกลุ่มลูกค้าผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล Speedy Loan นะครับรับเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีผ่อนสบายหมื่นละแค่240 บาทต่อเดือนครับวงเงินกู้ 30,000 บาทขึ้นไป บัตรกดเงินสด Speedy Cash ครับ ถ้าคุณต้องการเตรียมความพร้อมกับวงเงินฉุกเฉินพร้อมใช้รับโปรสุดพิเศษ 0% นานสูงสุด 3 รอบบัญชี ลูกค้าที่ใช้บริการบริการดีจังนะครับโอนเงินเข้าบัญชีก็สามารถที่จะเปลี่ยนวงเงินในบัตรเครดิตหรือว่าบัตรกดเงินสดให้เป็นเงินสดได้ดอกเบี้ยก็ต่ำครับ 0.79% ต่อเดือนเท่านั้นเองโดยลูกค้าสามารถกดสมัครได้ด้วยตนเองทันทีผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy ครับ ขณะที่กลุ่มลูกค้าเจ้าของธุรกิจนะครับก็มีทั้งเรื่องของการเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจครับด้วยการขอสินเชื่อง่ายๆด้วยสินเชื่อมณีทันใจไม่ต้องใช้หลักประกันหรือว่าสินเชื่อธุรกิจวงเงินสูงสุด50ล้านบาทด้วยกันครับ ลดรายจ่ายก็ทำได้ครับด้วย Money Free Solution ครับที่ช่วยบริหารจัดการธุรกิจของคุณแบบมืออาชีพรวมถึงการเพิ่มช่องทางรับเงินลดความเสี่ยงด้วยแอปพลิเคชันแม่มณีครับลูกค้าประกันชีวิตนะครับขยายเวลาชำระเบี้ยจาก31วันเป็น91วันแบบไม่คิดดอกเบี้ยยกเว้นดอกเบี้ยและไม่ต้องตรวจสุขภาพครับกรณีต่ออายุกรมธรรม์ประกันชีวิตครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะให้ทางด้านของไทยพาณิชย์ช่วยแก้ไขก็สามารถติดต่อกันไปได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะทางด้านของบลจ. UOB เองนะคะ ล่าสุดก็มีทางเลือกในการกระจายการลงทุนมาฝากกันแล้วค่ะในยามที่ตลาดหุ้นผันผวนนะคะ โดยทางด้านของบลจ. UOB ประเทศไทยออกกองทุนเปิดไทย Cash Management Enjoy เน้นลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นที่มีคุณภาพที่มีความมั่นคงและมีสภาพคล่องสูงเป็นหลัก โดยกว่า 70% ของพอร์ตการลงทุนลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐและเงินฝากเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระจายการลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบัน พร้อมทั้งเสริมสภาพคล่องกับพอร์ตการลงทุนโดยรวม และเพื่อโอกาสรับผลตอบแทนในระยะสั้นที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก อีกทั้งนักลงทุนสามารถซื้อและขายคืนหน่วยลงทุนของกองทุนดังกล่าวได้ทุกวันทำการ และได้รับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไปสำหรับนักลงทุนที่สนใจสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 21 พฤษภาคมนี้ และจะมีสิทธิ์ที่ได้รับฟรีหน่วยลงทุนของกองทุน TCMF Enjoy นะคะ มูลค่า 100 บาท ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของบลจ. UOB ค่ะ
วันนี้ก็ใกล้สิ้นเดือนเมษาละคุณแพนเพราะนั้นเราจะเหลือเวลาอีกแค่2เดือนหน่อยๆกับใครที่บอกว่าอยากจะซื้อกองทุนแล้วลดหย่อนภาษีแบบพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
SSF แล้วก็ SSF Extra นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับในช่วงของ
ค่ะ
Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ กลับเข้ามานะครับสู่ช่วงของ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เรามีเรื่องราวของการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมกับกองทุน SSF แล้วก็ SSF Extra นะครับสำหรับตัว Extra เนี่ยเหลือเวลาแค่ 2 เดือนนิดๆเท่านั้นคุณผู้ชมครับที่จะสามารถนำมาลดหย่อนภาษีของคุณผู้ชมในปีนี้ได้วันนี้เลยพาคุณผู้ชมมาอัปเดตมาเลือกกองทุนอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าว่าเราจะลงทุนกันดีไหมสถานการณ์แบบนี้เนี่ยน่าลงทุนอยู่หรือเปล่านะครับเช้านี้อยู่กับคุณสุภรัตน์อารีวงศ์นะครับ Executive Director กลุ่มกลยุทธ์การตลาดและผลิตภัณฑ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์ครับสวัสดีครับคุณสุภรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธ
ครับผมแน่นอนว่าก่อนอื่นอีกสักรอบหนึ่งคนที่ยังไม่เข้าใจก็ยังมีอยู่เยอะว่า SSF กับตัว SSF Extra เนี่ยมันต่างกันยังไงเอ๊ะตัวไหนมันต้องรีบซื้อตัวไหนยังซื้อได้ถึงสิ้นปีมันยังไงครับคุณสุภรัตน์ครับ
จริงๆข้อแตกต่างจะมีอยู่3ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นตัว SSF ปกติเนี่ย
ครับ
ก็คือจะสามารถลงทุนได้ตั้งแต่ปีนี้จนถึงปี 2567 ก็คือมีระยะเวลาลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีได้ทั้งหมด 5 ปีด้วยกัน แล้วก็สิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยก็คือลงทุนได้สูงสุด 30% ของรายได้เงินได้พึงประเมิน แต่ว่าไม่เกิน 200,000 บาท
ครับผม
แล้วก็จะต้องนำไปนับรวมกับกลุ่มกองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆ เช่น RMF ประกันบำนาญต่างๆนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนที่3ก็คือในเรื่องของนโยบายการลงทุนถ้าเกิดว่าเป็น
ครับ
SSF ปกติเนี่ยก็คือจะมีนโยบายการลงทุนที่หลากหลาย เพราะว่าสามารถลงทุนได้ทุกประเภทสินทรัพย์เลย ตั้งแต่ตราสารกองทุนตลาดเงิน หุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ ตราสารหนี้ไทย ตราสารหนี้ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว SSF พิเศษเนี่ยอันนี้ก็พิเศษตามชื่อเลยค่ะ ก็คือช่วงเวลาที่จะลงทุนเพื่อให้ได้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีเนี่ยมีแค่3เดือนนี้เท่านั้น ก็คือตั้งแต่วันที่
อือฮึ
1 เมษายนที่ผ่านมาจนถึง
ครับ
30 มิถุนายน ก็คือเหลือแค่2เดือนอย่างที่คุณพิชยุทธว่านะคะ
ครับผม
ส่วนสิทธิประโยชน์ทางภาษีก็คือลดหย่อนภาษีได้เพิ่มเติมขึ้นมาสูงสุด 200,000 บาท จากวงเงิน SSF ปกติ แล้วก็ไม่ต้องไปรวมคำนวณกับใครเลย ก็คือได้แยกมาเต็มๆ 200,000 บาทนะคะ
อือฮึ
อันที่3ก็คือนโยบายการลงทุน
ครับผม
ตัวพิเศษเนี่ยจะเน้นลงทุนในหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ไม่น้อยกว่า 65% ก็คือส่วนมากก็จะเป็นหุ้นไทยหรือว่าเป็นพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์ปลีกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
อือฮึครับผม ในขณะที่ตัว SSF ตัว Extra แน่นอนว่าเรื่องราวของระยะเวลาในการที่เราจะเหลือซื้อต่อเนี่ยมันอีกไม่เยอะแล้วสถานการณ์แบบนี้เราประเมินยังไงน่าสนใจเข้าไปซื้อไหมครับใน2เดือนนิดๆที่เหลือเนี่ยครับ
จริงๆสำหรับมุมมองการลงทุนในตัวกองทุน
ครับ
SSF พิเศษของบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะ
ครับผม
เราก็จริงๆเรามองว่าช่วงนี้ เป็นเวลาที่เหมาะที่จะเข้าลงทุน ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วก็ตัว SSF พิเศษเนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวก็คือผู้ลงทุนต้องถือหน่วย อย่างน้อย 10 ปี
อืม
นับตั้งแต่วันที่ลงทุน
ครับ
เพราะฉะนั้นจากข้อมูลในอดีตที่เราเคยดูมาก็คือ คือช่วงนี้เราขอเรียกว่าเป็นช่วงเกิดวิกฤตนั่นแหละก็คือตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงมาเยอะก็คือจากข้อมูลในอดีตอะค่ะ
อือฮึ ครับ
ถ้าเกิดช่วงวิกฤตเช่นอย่างช่วง 2008 หรือว่าช่วง .com crisis อะไรเงี้ยถ้าเราเข้าลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย เกิน 5 ปีขึ้นไป มันจะ recover ขึ้นมาได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเลย
อืม
อาจจะเกิน 50% ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นช่วงใช่ก็คืออันนี้จากข้อมูลในอดีตที่เราดูมา
โอ้ ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเนี่ยตัว SSF พิเศษเราต้องลงทุนระยะยาวอยู่แล้ว10 ปีแล้วก็ช่วงนี้หุ้นไทยปรับฐานลงมาเยอะมาก
ครับ
ก็เป็นจังหวะที่อาจจะค่อยๆทยอยสะสมเข้าลงทุนแต่ว่าเข้าใจว่านักลงทุนหลายท่านก็อาจจะมีความกังวลว่าแบบเอ๊ะ ถ้าลงทุนตอนนี้แล้วเดี๋ยวมันลงต่อไปยังไงก็เรายังมีเวลาอีก2 เดือนก็อาจจะค่อยๆทยอย แบ่งเข้าลงทุนก็ได้ไม่ต้อง ลงทุนก้อนเดียวเต็มๆค่ะ
อืมครับผมถ้าอย่างนั้นก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่าถ้า SSF Extra เนี่ยถ้าอยากจะเข้ามันมีกี่นโยบายการลงทุนแบบไหนที่น่าจะเหมาะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ครับ
ของบลจ.ไทยพาณิชย์มีตัวเลือกให้เยอะมากเลยค่ะมีมาให้3กองทุนด้วยกันนะคะสำหรับตัว
ครับ
SSF พิเศษเลือกได้ตามลักษณะความชอบของนักลงทุนนะคะก็กองทุนแรกจะเป็นกองทุนชื่อว่า SCB 70 SSFX นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นกองทุนผสมลงทุนในหุ้นไทยไม่เกิน 70% แล้วก็อีก 30% ก็ลงทุนในตราสารหนี้อันนี้ก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่อาจจะยัง ก็อยากได้สิทธิลดหย่อนภาษีแหละแต่ว่ายังอาจจะไม่มั่นใจไม่อยากจะลงทุนในหุ้นเต็ม 100% ก็มาลงทุนในกองทุนผสมได้ก่อนนะคะ
อืม อือฮึ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผ่านไปสักพักนึงสถานการณ์ดีขึ้นก็อาจจะค่อยสับเปลี่ยนไปกองทุนอื่นได้ในอนาคต กองที่ 2 จะเป็นชื่อว่า
อืม ครับผม
SCB EQ SSFX นะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นกองทุนที่ลงในหุ้นไทย 100% เลยแล้วก็มีการบริหารแบบเชิงรุก
อืม ครับ
ผู้จัดการกองทุนก็จะคอยคัดสรรเลือกหุ้นคุณภาพให้นะคะก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่อาจจะไม่มีเวลาดูตลาดด้วยตัวเอง
ครับ
ก็ลงทุนแล้วเดี๋ยวผู้จัดการกองทุนก็จะบริหารจัดการให้
ครับ
ส่วนกองทุนสุดท้ายอันนี้เป็นกองทุนดัชนีค่ะชื่อว่า SCB Set SSFX
อือฮึ ครับ
ก็คือจะเน้นลงทุนเพื่อ ให้ได้ผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยล้อไปกับดัชนีเซ็ต
ครับ
ก็เรียกว่าลงทุนหุ้นไทยทั้งตลาดอันนี้ก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่อาจจะอยากดูจังหวะ timing ในการ เข้าลงทุนด้วยตัวเองก็จะดูตามดัชนีเซ็ตได้เลยนะคะ
อืม
ทีนี้อย่างที่เรียนก็คือด้วยความที่บลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ยมีให้เลือกถึง3กองทุนด้วยกันนักลงทุนก็สามารถสับเปลี่ยนไปมาระหว่าง3กองทุนนี้ได้เนื่องจากว่า เราต้องลงทุนยาวต้อง10 ปีไง
อืม
ก็อาจจะแบบช่วงนี้ชอบดัชนีช่วงนี้ลง active ช่วงนี้ลงผสมก็สับเปลี่ยนไปเลย
เอาสับเปลี่ยนได้ด้วยปีนึงได้กี่ครั้งอะครับการสับเปลี่ยนใน SSFX ด้วยกัน
ทำได้ตลอดเลยค่ะ
อืมครับผมแต่ว่าย้ำ
แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ
อืมครับผมครับ
ก็คือด้วยความที่ต้องลงทุน10 ปีทั้ง3กองทุนก็จะมีจ่ายเงินปันผล
อืม
เพื่อที่ว่าลงทุน10 ปียาวๆก็นักลงทุนจะได้รับกระแสเงินสดจากการลงทุนระหว่างทางไม่ต้องเหมือนกับว่าลงทุนยาวเกินไปกว่าจะได้ผลตอบแทนค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือเราเหลือเวลาอีกแค่2เดือนกว่าๆเท่านั้นต้องซื้อภายในวันที่30มิถุนายนนี้เท่านั้นใช่ไหมครับสำหรับตัว SSFX นะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าการลงทุนในSSFX
S
เนี่ยก็ลงทุนได้ง่ายมากๆเลยนะคะ
ครับผม
อย่างของบลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ยก็สามารถลงทุนได้ผ่านตัวแอปพลิเคชัน SCB Easy App ก็ลงทุนได้ผ่านทางมือถือเลย ยิ่งช่วงนี้ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ก็นั่งอยู่บ้านก็สามารถ
กดมือถือได้เลย
เข้าแอปพลิเคชันลงทุนได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้พิเศษสุดๆก็คือถ้าลงทุนใน 3 กองทุน SSFX นะคะ จะได้รับกองทุนทองคำคืนสูงสุด 400 บาทค่ะ
ซื้อหุ้นได้ทองฟรีมาด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณสุภรัตน์ครับ
ได้แล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับเหลือเวลาแค่2เดือนกว่าๆเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับลองคำนวณดูว่าปีนี้ต้องเสียภาษีเท่าไหร่นะครับสามารถหักลดหย่อนภาษีสำหรับตัว Extra เนี่ยได้ถึง 200,000 บาทด้วยกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Money Daily ในวันนี้ครับผมพิชยุทธจงใจวิพัฒน์และทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ